Girl, I gotta go, I'm finished with the show. If you wanna me, I won't say no. Touch, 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 touching on mine while I'm touching on you. You know that we are.
ให้ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับวันนี้เราก็มาอยู่กับ MixzeeKung ทีวีครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟนี้ก่อนนะครับเซิร์ฟเซิร์ฟเป็นสีไม่เอานะครับ ตอนนี้มันเขากำลังปรับปรุงอยู่ครับ ปรับปรุงเซิร์ฟซึ่งมันก็บั๊กเยอะ เพราะฉะนั้นไปแอปเปิลทองครับ เพื่อนผมชอบเรียกกันแอปเปิลทองเซิร์ฟแอปเปิลทองครับ ก็มันแอปเปิลทองจริงๆ อืมอ้าวเป็นภาษาไทยอีกเออก็ได้ตั้งนานแล้วนี่ เออ นี่ครับ ก็จะมี Survival Survival นะครับ Survival ครับ Skyblock Skywar ที่มันเป็น เอ่อ Skywar ที่มันเป็น อะไร ที่มันเป็น สงครามบนเกาะที่มันมีของแล้วก็ฆ่ากันนั่นน่ะ แล้วมีจะมีกล่องอยู่ตรงกลางอ่ะ ก็เหมือน Hunger Game แต่ว่ามันแค่เดินไปนิดเดียวก็ตกโลกเนี่ย แล้วก็ เฮ้ย เพนบอล อ๋อ น่าจะยิง เอ่อ ลูกหิมะให้คนตกนะครับ แล้วก็ พี วี พี ครับ แล้วก็ เออ มันไม่ มันติดข้างแล้ว อ่านไม่ออก น่าจะเป็นฆ่ากันนะครับ การฆ่ากันประมาณนี้แหละมั้ง แล้วก็ Survival Game แล้วก็ The Wall เกมอะไร ไม่รู้ ไม่เคยเล่น แล้วก็ Creative Mode นะครับ ก็สามารถไปสร้างได้ แต่ต้องจองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นของโลกมันจะเต็มครับ แล้วก็ Party Game แล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันบัง แล้วก็นี่ก็ปลาครัว ก็คือปลาเก๋านั่นแหละครับ ที่ผมเล่นเมื่อกี้ มั้ง ผมเล่นเมื่อกี้นะ แต่ไม่ได้อัด อัด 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 แต่ยังไม่ได้ทำคลิป Hardcore แล้วก็มี Hardcore แล้วก็มี อะไรอะมันติดนั่นอะแล้วก็ Survival มั้ง Survival แล้วก็ Creative หนึ่งจุดแปด แล้วก็ World John C วัฒะอะไรพวกนี้นะครับ สู้กันประมาณนี้แหละมั้ง อันนี้ก็ไม่รู้เนี่ย มัน มันบังอะ มันอ่านไม่ออก อ๋อ มันมีอีกหน้านึงเหรอ อ้าว เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามีอีกหน้าหนึ่ง โอ้ ฉลาด แบ็ค เอ่อ ที่ผมชอบเล่นเหรอครับ ก็จะมี แต่มี Hunger Game ด้วยใช่ไหม Hunger Game อ่ะ อยู่ไหนเนี่ย มีดิ ตอนนั้นก็มีจำได้ แล้ว Hunger Game อยู่ไหนแล้วเนี่ย ลืมไปแล้วนะครับ Hunger Game อยู่ไหน เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าใครอยากเล่นอันไหนนะครับ ก็ ลองมาเล่นกันดูนะ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ พี ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหา ไอ พี มาให้ ซึ่งผมก็ลืม ไอ พี มาไปแล้วหรือเปล่า หรือว่ามันโชว์ ไอ พี นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กด love Copy นะครับ Copy จากคนอื่นมา ไม่ต้องมาว่านะครับ ไม่ต้องมาเม้นว่าผมนะครับ นะ ผมยอมรับว่าผม Copy โอเคไหม เออ แล้วก็ถ้าชอบก็แชร์ให้เพื่อนนะครับ ชวนเพื่อนมาเล่นเยอะๆด้วยนะเซิร์ฟนี้อ่ะ เซิร์ฟนี้คุณเก่งชอบ แต่ผมชอบเซิร์ฟเป็นสีมากกว่า แต่มันแก้อยู่นะ ซึ่งผมจะชอบเซิร์ฟนี้ตั้งแต่เมื่อมันมีไอปลาบอลนี่แหละครับ นะ ปลาบอลนะครับ ไม่ใช่กุ้งบอลนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ใช่กุ้งบอล แล้วก็ไม่ใช่ปูบอล ปูบอล แล้วก็ช่างมันครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ